안녕하세요 ใครครับเนี่ย นี่เองค่ะพี่เจิ้นหวานไหมคะ คิดถึงแองจอน วันนี้สาวหวานน่ารัก จริงเปล่า นานๆทีเป็นสาว อยากโดนเนื้อจีบจีบเราหน่อยได้เปล่า แล้วตอนนี้เธอมีเจ้าของหรือยัง ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวเราจะจีบ เริ่มเธอหายยัง มันเป็นรอยอยู่เลยอะดู นี่เป่าให้หน่อยดิ มันแก้มป่องให้ดูหน่อย มันปลาทองไหมอะ ทำตามไข่หวาน เขินเฉย เราทำให้เขินได้มากกว่านี้อีกนะ มาหาเราดี มาหาเราดี ภาพไม่ชัด งอนแหละ งอนเน็ตว่ะ ชัดนะ หมายถึงไลฟ์ชัดเหรอครับ ลุ้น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  ความแสบอะชัดเลย เปล่าสักหน่อยละเปล่า เราเป็นเด็กดี แล้วความรักของเราเนี่ยชัดไหมคะ ไม่มีตังค่ะไม่มีตังหรอไม่ เธอรวยที่สุดแล้ว ว่าหลังจะแอบไปขโมย <laughs> เพราะว่าเราชอบชุดที่เธอใส่ ขโมยเลย ไม่ใส่ตามดีกว่า ล็อกห้อง ไม่จริง น่าจะเป็นงัดห้อง <laughs> ตายปะ เพิ่งเล่นเกมเสร็จกำลังจะไปดู โธ่ ทำไมไม่มาดู ไม่รีบมาดูเรา เรางอนแล้ว ไม่ให้ของกินแล้ว ไม่อัดกิตติ้งแล้วงอน ไม่รักแล้ว งอนอะ ไม่ชอบรีบมาดูเรา <laughs> ทุกคน ฟ้องเลยฟ้อง เราบอกคิดถึงเธอจะเชื่อไหมครับ ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อ เพราะว่าเธอคิดถึงคนอื่น บาบาบาบอ see you again yesterday แค่ รักเราไหม
헤어지지 못하는 여자, 떠나가지 못하는 남자, 사랑하지 않는 우리. 그래서 no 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 no. 헤어지지 못하는 여자, 떠나가지 못하는 남.